สวัสดีค่ะ มาพบกับปฏิทินวันพระประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 กันค่ะ สำหรับเดือนนี้มีวันพระประจำเดือนทั้งหมด 4 วันด้วยกัน ดังนี้ค่ะ วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ แรม 15 ค่ำ เดือนยี่ ปีฉลู วันพุธที่ 9 กุมภาพันธ์ วันขึ้น 8 ค่ำ เดือน 3 ปีฉลู วันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์ วันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 3 ปีฉลู เป็นวันมาฆบูชา วันพฤหัสบดีที่ 24 กุมภาพันธ์ เป็นวันแรม 8 ค่ำ เดือน 3 ปีฉลู และนี่คือวันพระประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 และกลับมาพบกันใหม่กับวันพระเดือนหน้าได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ